สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Girl War นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว IDLE นะครับ ตอนนี้เนี่ยจะเปิดให้โหลดบน store ญี่ปุ่นนะ ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ตัวเกมเนี่ยจุดเด่นของมันนะครับก็คือเหล่าสาวๆนั่นเองครับเนี่ยเห็นปะตัวละครตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนได้นะ ตัวละครที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้เนี่ยนะครับเนี่ยสลับให้มันเป็นตัวอื่นได้เห็นไหมฮะ
冗談に触るな。
อ่าสังเกตว่าจะมีการแต่งตัวแบบวับวับแวมแวมพอสมควรนะครับเหล่าสาวๆต่างๆนะฮะแล้วก็หน้าตาน่ารักทีเดียวด้วยนะครับ
これに入ってるお酒は信長様の一番。お休みもお仕事の一環です。お仕事を頑張る。
นี่เห็นไหม
みんなを守れるのであれば、
อ่า costume ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยนะครับมันยังสามารถเปลี่ยนได้อีกนะ
どんな代償でも受け入れられます。
แต่ว่าเราต้องไปทำการปลดล็อกอะไรอย่างอื่นก่อนนะครับผมตัวละครที่เรามีเนี่ยเราสามารถกดเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดติ๊ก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 ได้นะครับ เพื่อที่จะเอามันเอ่อไว้อยู่ตรงด้านหน้านะครับ กดปุ่มสีเหลืองตรงนี้เห็นไหมแล้วเราก็มาสลับสับเปลี่ยนได้เลยครับว่าเราอยากจะเชยชมคนไหนนะครับ เวลาเราเข้ามาเล่นเกมนะครับ ประมาณนี้อ่ะโอเค
冗談に触るな。
ต่อมานะครับในส่วนของการเล่นนะครับก็ให้เรากดเข้ามาที่ตรงนี้นะ
これに入ってるお酒は信長様の一番のお気に入りなんだぞ。
เนี่ยฮะไอ้ตรงกลางนี่เลยนะครับ กดปุ๊บเข้ามานี่มันจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือตัวละครเนี่ยก็จะทำการต่อสู้ไปเรื่อยครับ อันนี้จะเป็นแบบฉบับเกมแนว IDLE จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สังเกตว่าจะมีไอ้พวกเนี้ย อี เอ็กซ์ พี หรือว่าเงินอะไรต่างๆเนี่ยรวมถึงอุปกรณ์ที่สวมใส่เนี่ยนะครับ มันจะ drop ลงมาแบบนี้นะครับ ก็คือเราแค่กดติ๊กนะครับแบบนี้ฮะ มันก็จะรวบเข้ามาเป็นแบบเป็นการเก็บของอะประมาณนั้นนะครับ ไม่ว่าเราจะ login หรือว่าเออไม่ได้ login นะครับ ของมันก็จะแบบมีมาเต็มหน้าจอไปหมดเลย
こんな私でも
นะครับ ประมาณนั้นอ่าอันนี้มันก็จะต่อสู้ไปเรื่อยของมันนะครับ
敵を倒せます。
แล้วอีกอันนึงนะครับก็คือเวลาที่เราจะไปต่อสู้อีกอันหนึ่งนะครับเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้นะ
下がってください。
ก็จะเป็นการเอ่อไปต่อสู้ผ่านด่านนั่นเองนะครับ
これ以上怪我人を出したくないです。
นี่อ่ามันก็จะบอกนะครับว่าณตอนนี้เราอยู่ด่านที่เท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ด่านที่เราผ่านมาก่อนเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปสู้ได้อีกนะ ก็คือกดแบบนี้ฮะอ่าแบบเป็นการผ่านด่านไปเลยอะนะครับเนี่ยกดปุ๊บเข้าไปอ่าเห็นไหมฮะเราก็จะได้ของมาเลยนะครับ ประมาณนี้นะเออนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการต่อสู้กันก่อนกันละกันนะครับเนี่ยกดเข้ามาตรงปุ่มสีเหลืองนะด่านสองขีดแปดนะครับนี่เข้ามาหน้านี้ก็จะเป็นการแบบว่าเอาตัวละครลงไปครับเป็นการจัดทีมนะฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งศัตรูนะครับส่วนฝั่งนี้ก็คือฝั่งตัวละครของเรานะครับเนี่ยเราสามารถเอาเข้าเอาออกได้นะครับตัวละครทั้งหมดเนี่ยจะเอาลงได้
これは団子の。これからはもっと私に頼ってもいいんですよね。
หกตัวด้วยกันนะครับแต่ว่าณตอนนี้ผมลงได้แค่ห้าเพราะผมมีตัวละครแค่นี้นะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับก็เอาเป็นว่าดูบรรยากาศตัวเกมคร่าวๆก่อนก็แล้วกันนะครับเนี่ยกดเข้าไปตรงปุ่มนี้นะตรงกลางเลยนะครับปุ๊บนี่มันก็จะพาเราเข้ามาหน้านี้นะครับซึ่งการต่อสู้นะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากนะเพราะว่ามันจะมีปุ่ม auto skill อยู่นะครับแล้วก็เนี่ยการเร่งความเร็วได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่อยาก auto skill แล้วก็ปิดไว้แล้วก็เวลาที่ต่อสู้เนี่ยนะครับก็ให้เรามากดเองนะครับซึ่งมันจะมี skill แบบว่า ให้เรากดสองแบบนะนะครับ เดี๋ยวรอก่อนให้ไอ้เจ้าพวกนี้มันสู้ก่อนนะครับ นี่อ่ะสู้ไปปึ๊บโอเคนี่ฮะจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ คือมีปุ่มแบบให้เรากดเลื่อนขึ้นนะครับ จะเป็นการใช้ท่าไม้ตายของตัวละครแต่ละตัวนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีปุ่มเลื่อนขึ้นแบบนี้เนี่ยก็คือเป็นการใช้ skill แบบปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู skill ultimate ก่อนกันละกันนะครับนี่ฮะกดเลื่อนขึ้นไปปึ๊บนี่เห็นไหม
この団子
มันจะมี cutscene สวยๆแบบนี้ให้เราดูครับ
太陽水
อ่าซึ่งแต่ละตัวก็จะมี cutscene เนี่ยไม่เหมือนกันไงนี่ฮะอ่ะจัดไปตัวนี้ปึ๊บ
敵する者なし。こんな私でも、と敵を倒せます。
นี่ โอ้โห ผมจะสู้ได้หรือเปล่าน่าจะได้มั้งนะครับบางด่านมันก็จะมีสอง wave บางด่านก็จะมีสาม wave นะแล้วแต่นะครับอันนี้อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวแบบว่าตัว heal เนาะอ่าใช้ท่า heal หน่อยนะครับ heal ให้เพื่อนๆนี่
団子の神様、どうかお願い。
โอเคนะครับเลือดเต็มแล้วก็จะได้สบายใจหน่อยนะครับแล้วก็กดสู้ต่อ นี่ครับโอ้โหตัวนี้โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยดูดินะครับถ้าเกิดว่าเราสู้แล้วมันนานไปอะไรเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะกดข้ามได้เลยก็ได้นะเนี่ยมันจะมีตรงปุ่มนี้ครับให้เรากดข้ามนะเนี่ยกดติ๊กไปทีหนึ่งนะครับมันก็จะข้ามเลยนะครับแต่ว่าอันนี้คือเนี่ยมันบอกก็คือผมแพ้นะครับผมผมสู้ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสู้ไม่ได้แล้วก็จะต้องไปทำการอัปเกรดตัวละครเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นเนาะนี่คือบรรยากาศในส่วนของการต่อสู้นะครับแล้วก็ตัวละครที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะครับมันจะปลดล็อกตามเนื้อเรื่องแล้วเราจะได้ตัวละครตามนี้เลยนะครับผมที่เห็นนะนะครับอ่าโอเคอันนี้กดรับของนะครับอ่าประมาณนี้นะครับเป็นเศษชิ้นส่วนของตัวละครเนาะอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเมนูหลักกันนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของกาชานะครับกาชาที่อยู่ตรงนี้นะเนี่ยอันนี้นะครับกดปุ่มเข้ามาปุ๊บนี่ฮะอ่ามันจะมีค่อนข้างหลายตู้ทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองเปิดแบบฟรีๆก่อนก็แล้วกันนะครับผมยังไม่ได้ลองเปิดมาก่อนเลยนะอ่ะเดี๋ยวกดลองดูครับ นี่โอ้โหอะไรวะเนี่ยเปิดได้อีกป่ะ ปึ๊บอ่านี่ไง มีตัวละครไหม ปึ๊บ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 เฮ้ยมันไม่มีตัวละครเหรอ เปิดอีก นี่แน่ ไม่แน่ใจว่าผมจะเปิดได้กี่ครั้งนะฮะ โอเคเปิดอีก อ่าหมดแล้วนี่ว่าอ๋อต่อไปก็จะต้องใช้เพชรแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปิดนะฮะเออคือตัวละครไม่มีเลยว่ะหรือว่ามันให้เฉพาะเศษมาก็ไม่รู้อ่ะนะครับอ่าลองอันนี้ดิอ่าเปิดฟรีนะครับ โอเค เอ้ยคิดว่าเป็นเศษแน่เลยอ่ะตู้ต่อไปนะครับอ่าเปิดฟรี ปึ๊บ โอ้ไม่มีตัวละครเลยอ่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกตู้หนึ่งนะครับหรือว่าตู้นี้ว่าที่เราจะสุ่มหาตัวละครได้นะฮะเนี่ยมันขึ้นมาเป็นรูปตัวละครอ่ะเดี๋ยวผมมีอันนี้เยอะอยู่นะครับลองเปิดดู ปึ๊บ มา โอ๊ยไม่มีเลยอ่ะ อันนี้เปิดฟรีก่อนแล้วกัน อ่ะอย่างวะ อ่าเปิดฟรีได้ ไม่มีตัวละครเลยนะเออ ปึ๊บ เอ้ย มีแต่เอ่อพวกของต่างๆมากกว่านะครับ อืม ไอ้ตู้นี้น่าจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ น่าจะเป็นตู้ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นั่นแหละ ด้านบนเนี่ยนะครับ ส่วนต่อมาเดี๋ยวดูก่อนนะฮะไอ้อันนี้ อ่า คืออะไรวะ มันขึ้นเตือนมานะครับ อ่า ไม่เป็นไรนะครับผม ต่อมาอ่าอีกอันนึงนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ เวลาเราเปิดพวกกาชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสะสมได้ตามที่มันกำหนดเนี่ย แล้วก็มากดรับของรางวัลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิดใช้เพชรนะครับ ในการเปิดดู โอเค ปึ๊บ ดูสิ จะได้อะไรป่ะ ไม่มีเลยฮะ เฮ้ย แต่มีคนเปิดได้ เอส เอส อาร์ ขึ้นมาอยู่นะ เออ แวบๆ เมื่อกี้นี้นะครับ โอเค อีกสักรอบนึง เผื่อผมได้ ปึ๊บ โอ้ไม่ได้เลยอะ <laughs> อ่ะ โอเค ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยแล้วกันนะครับ หรือว่ามันการันตีตรงนี้วะ เนี่ยฮะ ต้องครบ หกสิบ ก่อนอะไรหรือเปล่านะครับ อ่ะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการเปิดกาชานั่นเองนะ ทีนี้ก็ในส่วนของตัวละครที่เอ่อเรามีอยู่นะครับ เราสามารถอัปเกรดได้นะครับ ในกดเข้ามาดูตรงนี้นะ พอเราเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเจอกับตัวละครที่เรามีอยู่นะครับ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ย เราสามารถที่จะมาทำการใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆให้เขาได้ คือเกมนี้มันจะไม่มีการอัพเลเวลให้กับตัวละครนะครับ แต่ว่าจะเป็นการอัพพวกนี้ครับ เนี่ยอุปกรณ์สวมใส่พวกนี้แทนนะครับ คือเราสามารถที่จะถอดออกได้แล้วก็สวมใส่ให้เขาได้เห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะครับผม อ่า ตัวไหนนี่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะบวกเนี่ยครับเพิ่มเติมก็กดติ๊กเข้าไปที่อุปกรณ์ แล้วก็ทำการกดปุ่มสีเหลืองอันนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยมาทำการบวกนะครับ ซึ่งในส่วนของการบวกเนี่ยนะครับ มันจะบวกไม่เกินเลเวลของเอ่อ ไอ ดี ของเรานะครับ ไอ ดี ของเราเลเวลเท่าไหร่นะครับ เราก็จะบวกได้ตามนั้นนะครับเนี่ยเห็นไหม อ่ะก็บวกไปนะครับ ก็จะเพิ่มความสามารถให้กับเอ่อตัวละครเราเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมประมาณนี้นะเออนะครับ แล้วก็ต่อมาจุดเด่นอีกอันนึงของเกมนี้นะครับ ที่น่าสนใจก็คือเอ่อที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับว่าเนี่ยอันนี้นะฮะกดเข้ามาดูนะ มันจะเป็นระบบจีบสาวครับผม แล้วก็เนี่ยเราสามารถที่จะเอาอาหารต่างๆเนี่ยให้สาวๆกินได้นะครับ เมื่อสาวๆกินไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มหัวใจตรงนี้ขึ้นมาครับ พอหัวใจมันเต็มเนี่ยมันก็จะมีการปลดล็อกชุด costume ขึ้นมานะครับอย่างเช่นกดเข้ามาดูนะเนี่ยครับ costume ของเขาดูดิเป็นไงสุดยอดนะฮะ <laughs> เออนะครับ ตัวอื่นลองดูตัวอื่นนะนี่ฮะอ่าอันนี้ก็เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยๆนะครับ บางตัวก็โอ้โหสุดอ่ะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเอ้ยปิดก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะขึ้นติดเรทนะฮะเนี่ยก็ลองมาดูแล้วกันนะนะครับว่าเราอยากจะจีบคนไหนนะครับ อยากจะปลดล็อกให้กับใครอะไรเงี้ยนะครับผมเออประมาณนั้นนะฮะเนี่ยก็ให้อาหารเข้าไปได้ ส่วนต่อมานะครับก็ตรงนี้นะอ่ากดเข้ามาดูนะครับ ก็จะเป็นการปลดล็อกพวกเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับของตัวละครนะเนี่ยแล้วก็กดเข้ามาแล้วก็จะมีการแบบเอ่อเล่าเนื้อเรื่องอะไรก็ว่าไปนะครับ เราสามารถกดข้ามได้แล้วก็เนี่ยจะได้เพชรมานะครับ ประมาณนี้นะเออเนี่ยจะเป็นการปลดล็อกนะครับปลดล็อกเรื่องเสียงอะไรก็ว่าไป
私は森蘭丸。
นะครับต้องทำตามที่เขากำหนดมานั่นเอง
信長様の命を受け。
นะครับผมอ่ะโอเค แล้วก็เนี่ยด้านบนสังเกตเห็นไหมครับ มันจะมีการเพิ่มดาวด้วยนะเอ่ออย่างเช่นเศษชิ้นส่วนที่เราได้มานั่นแหละนะครับเนี่ยแล้วก็เอามาทำการเพิ่มดาวให้กับตัวละครได้ครับเนี่ยกดเพิ่มได้ เนี่ยครับปึ๊บ โอเค อ่า ประมาณนี้ครับผม เพิ่มดาวเพิ่มเลเวลเข้าไป นี่ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เรียบร้อยเห็นไหมดาวเพิ่มแล้วครับเป็นสามดาว อ่า ประมาณนี้เลยนะ ในส่วนของตัวเกมนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรแบบสลับซับซ้อนมากมายนะครับสำหรับเกมนี้ ต่อมาเนี่ยก็เนี่ยครับด้านล่างเนาะนะครับผมอันนี้ก็ดูแล้วอันนี้เป็นกระเป๋านะครับ ตัวกระเป๋าเนี่ยถ้าเกิดว่ากระเป๋าเราเต็มนะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่มสีเหลืองอันนี้นะครับเนี่ยแล้วก็มาทำการย่อยของได้นะครับ ในส่วนของการย่อยนะครับ พอเราย่อยได้แล้วเนี่ยเราจะได้พวกเศษพวกนี้มาแทนนะครับเนี่ยกดย่อยไป แล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้ของที่มันแบบมีความสามารถเพิ่มเติมเพิ่มมาได้นะนะครับผมแต่อันนี้ไม่มีนะครับ <laughs> อ่ะโอเค ต่อมานะครับนี่เราเอาแต้มที่เราได้มาตรงนี้เนี่ยนะครับมาทำการซื้อของที่มันโอเคขึ้นดีขึ้นนะครับ เอาไปใส่ให้กับตัวละครได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะก็ลองเข้ามาดูแล้วกันอ่ะโอเค ต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบการต่อสู้เนาะนะครับเอออันนี้นะครับอ่ะมาดูตรงนี้นะอ่าในส่วนของเมนูอันนี้เนี่ยนะครับที่มันปลดล็อกมาเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าการเอ่อต่อสู้ผ่านไปเรื่อยครับนี่อ่ะลองดูนะเอ่อผมมาต่อสู้ให้ดูนะครับเนี่ยไต่ไต่ลงมานะครับ แล้วก็มาเจอศัตรูตัวใหม่นะครับ ก็กดเข้าไปสู้ได้เลยเนี่ยครับ อ่าแล้วเราก็จะจัดทีมลงไปนะครับผมโอเคมาเรียบร้อยนะครับผมคือบางทีเนี่ยเราจะไม่สามารถเอาตัวละครลงได้ทุกตัวนะนะครับมันจะมีการบังคับของมันอยู่เนี่ยฮะก็จะเป็นการสู้ปกตินั่นแหละนะครับเหมือนการไปต่อสู้ผ่านด่านทั่วไปนะครับแต่ว่ามันจะเป็นอีกระบบหนึ่งแค่นั้นเองอ่าโอเคกดข้ามมาเลยแล้วกันแล้วกันนะครับนี่เราก็จะได้ของมาเหมือนกันครับนี่ประมาณนี้นะครับผม อ่าพอเราต่อสู้เสร็จนะครับเนี่ยฮะเราก็จะได้ดาวมาเนาะแล้วก็สามารถที่จะมาปลดล็อกอันนี้นะครับกล่องนี้ด้วยนะเนี่ยอ่าก็จะได้ของมาด้วยนะครับก็ไต่ต่อไปนะครับเนี่ยเดินต่อไปเรื่อยครับเจอศัตรูก็สู้ไปประมาณนั้นนะครับผมเออแล้วก็มีพวก arena มีพวกด่านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เราไปสู้อีกแต่ว่ามันยังไม่ได้ปลดล็อกไงนะครับก็ต้องเล่นไปเรื่อยก่อนนะครับส่วนต่อมาครับอันนี้อ่ะกดเข้ามาดูหน่อยสินะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าเออให้เข้าไปอยู่ในกิวอะประมาณนั้นนะครับก็สมัครให้เรียบร้อยแล้วกันสำหรับใครที่จะเล่นยาวๆนะครับส่วนต่อมาอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นระบบที่จะให้เรามาทำการก่อสร้างนะครับเนี่ยเวลาเราผ่านปลดล็อกตามด่านไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถมาก่อสร้างเพิ่มเติมได้นะครับซึ่งเเวลาเราก่อสร้างแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีของพวกนี้นะครับให้เรากดเก็บได้เห็นไหมนะครับกดเก็บไปประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บอ่าแล้วก็นอกจากนี้นะครับมันก็ยังมีเมนูทางลัดตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นเมนูด้านนอกนั่นแหละนะครับเนี่ยตู้กาชาเราสามารถมากดตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะกดจากด้านนอกมาก็ได้นะในส่วนของตัวเกมก็จะมีประมาณนี้นะเท่าที่ผมรู้นะครับส่วนเมนูด้านบนอันอื่นๆเนี่ยนะครับที่มันเป็นจุดแดงๆก็ลองกดเข้าไปดูครับไปเช็คดูนะเพราะว่ามันจะมีของแจกเนี่ยเช่นอันนี้ฮะให้เรามาทำการแบบสะสมเพชรอะไรก็ว่าไปนะครับ กดรับของรางวัลนะครับผมพวกนี้นะฮะ อ่า นะครับมันจะมีของแจกอยู่เรื่อยๆนะนะครับก็ลองมาดูเนาะนะครับโอเคสำหรับตัวเกมก็เอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับใครที่สนใจลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะไปแล้วสวัสดีทุกคนครับผม